ทุกคน มานั่งแต่งเสริมเติมสวย อยากสวยคือเพิ่นเนาะ อ่า อันนี้เราจะลอง รองพื้นนะ น้ำมันมะพร้าว เออ น้ำมันมะพร้าว ผิวค่อย ผิวข่อยมันจะเป็นคนผิวแห้งเนาะ ข่อยก็ใส่น้ำมันมะพร้าว ทาก่อน เราต้องเน้นตรงนี้นะ ตีนเป็ดตีนไก่ตีนกา <laughs> ตรงนี้ เราต้องเน้นตรงนี้หน่อย อ่า เนาะ เรามีความรู้สึกว่า หน้ามันนุ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ยโสเด้อ มาบ้าน นั่นเน้นตรงนี้นะ ไม่ได้เอาไอ้นี่มานะ ค่อยไม่ได้เอาอัน แนวหนีบผมมา จะม้วนขึ้นก่อน ผมข่อยก็ฟูขึ้นอย่างนี้ได้เป็น เสร็จแล้วก็จะรองพื้นด้วย น้ำมันมะพร้าว ตัวนี้ ฟังไลฟ์สดน้องเขาอยู่นะ แล้วก็รองพื้นด้วยตัวนี้นะคุณ เราจะรองพื้นด้วยตัวนี้แต่เนี่ยเราเราขอทาตัวนี้ก่อน ขอสิทาครีมกวน คอยทากวนอิมเนี่ยพี่น้อง คอยอยากทา เขาจะเขาคุยโสเหล่กันในไลฟ์สดมันก็ม่วนเนาะ อันนี้เป็นชั้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันที่สามนะคะ ชั้นที่สี่ข้อยก็สิทารองพื้นอีก ไลฟ์สดตดใส่พะนะพะนะน้องสาวข้อย <laughs> ไลฟ์สดตดใส่เนาะพี่น้องข้อยก็สิทาไปก่อน เออ นี่ เดี๋ยวข้อยบ่มีอะข้อยบ่มีครีมอันนั้นคือเพิ่นเดะ คิ้วคิ้วข้อยก็บ่ได้เขียนเดะ อา คิ้วข้อยก็คิ้วสดสดข้อยโลดนี่ เออ เนาะ แล้วก็อันแนวทาตาก็บ่มีคือเพิ่นเดะ ข้อยทาแต่ครีมรองพื้นข้อยก็สิทาแป้ง แล้วข้อยก็สิทาลิปแค่นั้นล่ะ นี่คือการแต่งตัวของข้อยเด้อพี่น้อง เออข้อยอยากเฮ็ดเป็นคือเพิ่นอยู่ข้อยเห็นเพิ่นแต่งข้อยไปเบิ่งพี่เพิ่นมื้อนี้มื้อคืนนี่ ไปดูพี่เขาแต่งเนาะเราก็อยากทำเป็นเหมือนเขาแต่เราทำไม่เป็นไอ้ทากรีดตาแล้วก็ทาตาน่ะเราทำไม่เป็น เราทำได้แค่นี้แหละ แค่รองพื้น แล้วอีกหน่อยก็เซตตรงนี้เขาเปิดบ้าน <laughs> เพิ่นสิเปิดบ้านตะเว็นเดะมื้อนี้ เพราะว่าหยัง <laughs> ให้น้องเขาลงเวทีแล้วกูสิเปิดบ้าน หัวเราะกากกากเสร็จแล้วข้อยก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง เออ ความสวย <laughs> ความงามของข้อยได้แค่นี้แหละ <laughs> อืมเนาะบ่คือบ้านคือเมืองเขาเดะข้อยก็สิทาลิปเด้อบัดทีนี้ นี่ล่ะ ได้ประมาณนี้ล่ะ เนาะได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่คือการแต่งตัวของข้อย <laughs> แล้วผมก็หวีธรรมดา หวีข้อยอยู่ไสเนาะบัดนี้ หึ หวีอยู่ไหนเนาะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิขาดน้ำมันมะพร้าวบ่ได้เพราะว่าหน้าเป็นคนหน้าแห้ง ผมข้อยก็คือฝอยขัดหม้อนี่แหละ ที่จริงมัน มันสวยอยู่นะ แต่มันไม่ได้บำรุง มันก็เลยคือฝอยขัดหม้อนี่แหละ ไอ้เหี้ย ฟังเสียงเนี่ย ก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋าอืมหวีผมแล้วก็สิแล้วบัดทีนี้ เออ เขาก็สิ เขาว่าเขาสิถักเปีย <laughs> คนละข้างเนาะเออเขาสิขึ้นเวทีเด้บัดทีนี้เบิ่งเสียงฟังเสียงผมข่อยเนี่ยดังขวกๆอยู่ มันหยองเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะอืม ผมมันโดนลมไงนั่งรถน่ะ อืม ต้องไปตัดออกแล้วล่ะ ก็แค่นี้แหละ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมคลิปเนาะ เอามานั่งทาแป้งให้เบิ่ง อืมมานั่งแต่งตัวให้เบิ่งข้อยแต่งได้แค่นี้แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มารับชมคลิปขอบคุณนะคะ